ล่าสุดวันนี้ เพนกวิน เห้าไม่เลิกหลังรอดคุก ประกาศเป็นแกนนำม็อบวันนี้ ครับก็ก่อนฟังข่าวสารก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวและสาระดีๆมาฝากนะครับ ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวเพนกวิน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์เหตุป่วยโรคหอบหืด ย้ำเงื่อนไขห้ามทำผิดซ้ำเดิม เจ้าตัวลั่นจะเดินทางไปร่วมชุมนุมกับม็อบในวันนี้ จากกรณีช่วงบ่ายวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ตำรวจสภ.ปากเกร็ดจับกุมตัวนายพสิทธิ์ ชีวรักษ์หรือเพนกวิน นักศึกษาม.ธรรมศาสตร์ แกนนำกลุ่มสหภาพนักเรียน นิสิตนักศึกษา และแกนนำเยาวชนปลดแอก ตามหมายจับศาลอาญาที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองทับสองห้าหกสาม ในข้อหายุยงปลุกปั่น ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก และข้อหาอื่นๆรวม เจ็ด ข้อหา หลังจากเป็นแกนนำขึ้นปราศัยในการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนมีการนำตัวส่งศาลเพื่อขอฝากขัง คืบหน้า วันที่ สิบห้า สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาศาลได้อนุญาตให้ทำการปล่อยนายพสิทธิ์หรือเพนกวินชั่วคราว โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ เพราะเป็นโรคหอบหืด แต่มีเงื่อนไขคือห้ามไปกระทำความผิดซ้ำในฐานความผิดเดิม โดยภายหลังได้รับการปล่อยตัวนายพสิทธิ์ได้กล่าวว่า วันนี้ สิบหก สิงหาจะเดินทางไปร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ส่วนการจับกุมนายพสิทธิ์หรือเพนกวินครั้งนี้ยืนยันว่าเป็นการจับกุมโดยชอบด้วยกฎหมาย ที่ศาลอนุมัติหมายจับ แม้ทนายความของผู้ต้องหาจะอ้างว่าเป็นการปฏิบัติข้ามขั้นตอน ไม่มีการออกหมายเรียกก่อน แต่สำหรับข้อหาที่นายพสิทธิ์โดนแจ้งนั้น เป็นข้อหาร้ายแรงฐานยุยงปลุกปั่น ให้เกิดความไม่สงบในบ้านเมือง จึงไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียก สามารถออกหมายจับได้ทันที กรณีนายเพนกวินนะครับ นายเพนกวิน ให้เหตุผล ตอน ได้ประกันตัวนะครับ ว่า ถ้าไม่ยื่นขอประกัน เกรงว่าถ้าอยู่ในคุกจะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย เพราะติดช่วงวันหยุดคือเสาร์อาทิตย์นะครับ รวมถึง วันนี้มีชุมนุมใหญ่ จึงต้องขอประกันตัวออกมา เพื่อเป็นแกนนำนำการชุมนุมในวันนี้ โดยศาลตั้งเงื่อนไขเดียวกับนายอานนท์และนายภานุพงศ์ แต่หารือเจ้าหน้าที่แล้วสามารถไปร่วมชุมนุมได้ ส่วนประเด็นที่มีตำรวจค้นบ้านวันนี้ยืนยันว่า มั่นใจ ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย นายพสิทธิ์ยังกล่าวขอบคุณคณาจารย์ม.ธรรมศาสตร์ และศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ที่ช่วยเดินเรื่องการประกันตัวและขอบคุณที่อยู่เคียงข้างนักศึกษา นายเพนกวินยังยืนยันในจุดยืนเดิมว่า ส่วนตัว จะขอขับเคลื่อน ประเด็นสถาบันเป็นหลัก มาเป็นธงนำ มากกว่าการต่อสู้ตามหลักเดิมสามข้อเรียกร้องเดิม คือ หนึ่ง ยุบสภา สอง ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และ สาม หยุดคุกคามประชาชน ตามที่กลุ่มประชาชนปลดแอกและกลุ่มนักศึกษาเคลื่อนไหว สามประเด็น นำมาก่อนหน้านี้โดยไม่คิดว่าจะเสียแนวร่วม รายงานล่าสุด จากพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงษ์เภตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการตรวจค้นบ้านของนายพสิทธิ์ ชิวรักษ์หรือเพนกวิน แกนนำนักศึกษาที่จัด กิจกรรมชุมนุมและ ร่วมกันกล่าวปราศรัยโจมตีรัฐบาล และสถาบัน ที่ย่านรังสิต เบื้องต้นพนักงานสอบสวนพบพยานหลักฐานบางส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อคดี แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวน ครับ ข่าววันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ